วันนี้ผมยืนอยู่ฝั่งตัวแอลนะครับคันเหมืองฝั่งสาธารณะนะครับ นะฮะอันนี้นะครับมาปลูกตาล เพิ่มแนวคันเหมืองนะครับ อันนี้คือ ที่ปลูกเก่าไว้นะครับ ก็จะมีขึ้นบ้าง 5 ต้น 10 ต้นนะครับแต่ว่าโดนไฟไหม้ ไปนะครับตอนนี้ได้น้ำ ก็จะโป่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับของเก่าของเดิมนะครับ มีไข่เน่านะครับ โดนไฟป่ามา แต่ก็งอกแตกขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ซ่อม หลังเหมืองหมดเลยนะครับ นี่นะครับตาลที่ขึ้น มานะครับ อาจจะ3 เมตรขึ้นทีนะครับแต่ตรงไหนไม่ขึ้นก็จะซ่อมให้เป็นแถวนะครับ นี่นะครับ